สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย ผมเอาเจดีย์หอยมาให้พี่น้องเบิง เจดีย์ที่ทำจากหอยเด้อครับ นี่ครับ เป็นวัดเจดีย์หอยครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งเอาเด้อครับ เบิ่งจากผมครับ มาชมมาเที่ยวมาทำบุญนำกันเด้อครับนี่ อันนี้คือเจดีย์หอยล้วนๆ นะครับ เจดีย์หอยคักๆ นะครับ เบิ่งเอาครับ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ เนี่ยครับ ให้พี่น้องเบิ่ง สวยๆ งามๆ ครับ เจดีย์หอยครับ นี่ครับ งามบ่ครับพี่น้อง เอาให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ อีกเทื่อนึง นี่ครับ เป็นหอยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หอยแท้ๆ ครับ บ่ได้ว่าบ่แม่นหอยจริง หอยอีหลีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆ งามๆ นะครับเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง สวยงามมาก เห็นบ่ครับ เป็นวัดเจดีย์หอย อยู่ลาดบัวหลวงปทุมธานีเด้อครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ บรรยากาศสวยๆ งามๆ ครับ นี่ครับ วัดนี่คือวัดเจดีย์หอย มีแต่หอยเด้อครับ เจดีย์ครับ งามอีหลีครับผม สวยงามบ่ครับ อันนี้ก็ทำจากหอยอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่เจดีย์ครับ เจดีย์หอยครับ นี่ครับ สวยงามให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ อันนั้นก็อีกเจดีย์หนึ่งครับ เป็นเจดีย์หอยกันครับเนี่ย คนละเจดีย์นะครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งนำกันนี่ครับ สวยงามบ่ครับ เจดีย์หอยนะครับเนี่ย ทำจากหอยโดยตรงครับ เอาให้พี่น้องเบิ่ง สวยสดงดงาม เห็นบ่ครับพี่น้อง ผมเอามาให้พี่น้องเบิ่ง ชมความสวยงามของเจดีย์หอยนำกันนะครับ งาม ให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่เข้ามารับชม มารับชมความสวยงามของเจดีย์หอยนำกัน สวยงามมาก ขอบคุณเด้อครับ พี่น้อง สวัสดี มีความสุขสู่คู่สู่คน